สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่กิมเกตแฟนเพจค่ะ วันนี้น้องเกดจะพามาทำเกี๊ยวกุ้งกันนะคะ วัตถุดิบก็ตามด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้เราใช้หมูสับกับกุ้งกันนะคะ ขั้นตอนแรกเอากุ้งไปบดหรือสับก็ได้นะคะ วันนี้น้องเกดใช้เป็นเครื่องปั่นมือ ใช้ง่ายสะดวกมากเลยค่ะ ขนาดก็ตามใจชอบเลยนะคะ จะชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะน้องเกดจะเอากุ้งที่บดไปเมื่อกี้เอาไปหมักกันนะคะ ใส่กุ้งแล้วก็หมูลงไปค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ น้ำมันหอยแล้วก็เกลือค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ รากผักชีและกระเทียมพริกไทยค่ะ นำทุกอย่างเอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาห่อเกี๊ยวด้วยกันค่ะ ครั้งนี้เป็นการห่อเกี๊ยวครั้งแรกของพวกเรา เราก็จะตื่นเต้นอะไรหน่อยนะคะ ส่วนน้องปันปันก็ห่อเกี๊ยวช่วยเราด้วยค่ะ พวกเราสองคนตั้งใจห่อเกี๊ยวด้วยกันมากค่ะ แต่อันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยเราไปเรียกแม่ให้มาช่วยกันค่ะ ส่วนแม่ก็เป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันค่ะ แม่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้เหมือนพวกเราเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเกี๊ยวกุ้งของพวกเราหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาเจียวกระเทียมกันค่ะ ทอดให้มีสีเหลืองทองค่ะ เสร็จแล้วตักพักไว้ค่ะ กระทะไม่ต้องล้างนะคะ ทำต่อเลยค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือและซีอิ๊วขาวค่ะ รอน้ำเดือดแล้วเป็นอันใช้ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาลวกเกี๊ยวกันนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วใส่เกี๊ยวลงไปเลยค่ะ เกี๊ยวสุกแล้วตักขึ้นใส่ถ้วย เติมน้ำซุป โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว เกี๊ยวน้ำของน้องเกดน่ากินไหมคะ